มรรควิถีเนี่ย คือวิถีจิตของพระอริยบุคคล ของบุคคลที่จะบรรลุถึงซึ่งความเป็นอริยบุคคลก็คือก่อนที่มรรคจะเกิด มรรคะศัพท์นี้ ไม่ใช่หมายถึงหนทาง ไม่ใช่มีความหมายเหมือนคำว่ามรรคแปด เพราะคำว่ามรรค ในที่นี้ท่านให้คำจำกัดว่า สังสารวัตตัง วิทังเสตีติมัคคญาณัง แปลว่าที่ชื่อว่ามัคคญาณนั้นเพราะอัตว่าย่อมกำจัดเสียซึ่งสังสารวัฏ มรรคในศัพท์นี้จึงหมายถึงการเข้าไปตัด การตัดมัคคะศัพท์นี้ตัดอะไร ก็คือตัดสัญญชน์ ตัดกิเลส ที่เป็นเหตุแห่งสังสารวัฏ เป็นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อมรรคเกิดขึ้นมรรคตัวนี้แหละที่ไปตัดกิเลสเหล่านั้นให้หมดไป เช่นตัดความโลภความโกรธและความหลงให้หมดไป การที่ตัดกิเลสให้หมดไปได้ก็ต้องตัดด้วยมรรค ซึ่งมีกำลังแก่กล้า เรียกว่ามรรคจิต การปฏิบัติ ไม่ว่าเราเนี่ยจะ ปฏิบัติอยู่ในศีลสิกขา หรือในจิตสิกขาหรือปัญญาสิกขา หรือจะเจริญสมถะหรือจะเจริญวิปัสสนาก็ตาม ผลแห่งความภาคเพียรผลแห่งการปฏิบัติ เมื่อถึงที่สุดแล้วก็คือการตัดกิเลสได้ แต่ว่าก่อนที่จะตัดกิเลสได้ จิตที่จะไปตัดกิเลสนั้นจะต้องขึ้นสู่วิถีวิถีหนึ่งเรียกว่าโลกุตตระวิถี ในโลกุตตระวิถีนี้ เป็นวิถีของพระอริยบุคคล ที่บรรลุถึงโลกุตตรธรรม มีสองวิถีคือหนึ่งมรรควิถีสอง ผลสมาบัติวิถี มรรควิถีเนี่ย ถ้าผู้นั้นเป็นขิปปาภิญญาบุคคล คือเป็นบุคคลที่มีปัญญาบารมีแก่กล้า เมื่อมีปัญญาบารมีแก่กล้า ได้มาอบรม วิปัสสนา ภาคเพียรพยายามในการปฏิบัติ จนกระทั่ง บรรลุถึงมรรคผล ก่อนที่จะ ขึ้นสู่การบรรลุถึงมรรคผล คือเมื่อจิตขึ้นสู่มรรควิถีแล้ว ในมรรควิถีนั้นจะมี ภวังค์เกิดขึ้นสองขณะจิตที่เรียกว่าภวังคจรณะกับภวังคุปัจเฉทะ ในสองขณะจิตเนี่ยเป็นวิถีมุตจิตตุบาท เกิดขึ้นสองขณะแล้วจากนั้นจึงเป็นมโนทวาราวัชนะพอถึงขณะที่สามก็เป็นมโนทวาราวัชนะ ขณะที่สี่เป็นอุปจาระขณะที่ห้าเป็นอนุโลมขณะที่หกเป็นโคตรภูขณะที่เจ็ดจึงเป็นมรรค แล้วก็แปดเก้าจึงเป็นผล โคตรภู หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโคตรภูญาณ ก็คือญาณ ข้ามโคตร ญาณที่ข้ามโคตร จากโคตรแห่งปุถุชนไปสู่ อริยบุคคลเรียกว่าโคตรภูญาณ ในขณะที่อยู่ โคตรภูญาณเนี่ย ไม่เป็นปุถุชนไม่เป็นอริยบุคคลแต่อยู่ในระหว่างที่กำลังข้าม เหมือนกับเรากำลังย่างเท้าก้าวข้ามท้องร่อง เพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่ง เท้าอีกเท้าหนึ่งน่ะอยู่ฝั่งนี้แต่อีกเท้าหนึ่งน่ะย่างไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว จิตที่อยู่ในโคตรภูนี้ก็อยู่ในระหว่างปุถุชนกับอริยบุคคลเรียกว่าโคตรภูญาณ เมื่อโคตรภูเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มรรคจึงเกิด มรรคเกิดเพียงขณะเดียว ทำหน้าที่ประหารกิเลสพอมรรคเกิดขึ้นขณะหนึ่งมรรคนี้ดับผลจิตเกิดต่อทันที ระหว่างมรรคกับผลเนี่ย ไม่มีอะไรมาคั่นระหว่าง เพราะฉะนั้นในพระธรรมที่เราสวดกันว่าอกาลิโก วัดธรรมะหรือในธรรมคุณน่ะ ไม่มีกาลเวลา คำว่าไม่มีกาลเวลานี้ท่านหมายถึงโลกุตตรธรรมนะ ถ้าเป็นโลกิยธรรมต้องมีกาลเวลาทั้งสิ้นโลกุตตรธรรมเท่านั้นที่ไม่มีกาลเวลา คือระหว่างมรรคไปสู่ผลเนี่ย ระหว่าง มรรคผลไม่มีเวลาพอมรรคจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปผลจิตต่อทันที ไม่มีอะไรมากั้นระหว่างขั้น ช่วงนี้ไม่มีกาล ฉะนั้นท่านจึงเรียกช่วงนี้ช่วงมรรคกับผลเนี่ยเป็นอากาลิกธรรม เป็นธรรมที่ไม่มีกาลเวลา ฉะนั้นในบทธรรมคุณที่เราสวดกันอยู่เสมอนั้นท่านหมายถึงโลกุตตรธรรมนะ ไม่ใช่หมายถึงโลกิยธรรม เราพูดกันอยู่ทั่วไปว่าธรรมะปฏิบัติได้ทุกกาลเวลา ความจริงไม่ทุกกาลเวลา โลกิยะนั้นทำไม่ได้ทุกกาลเวลาแต่ท่านหมายถึงสภาวะของธรรมเมื่อพระอริยบุคคลบรรลุมรรคแล้วผลก็เกิดต่อทันทีช่วงนี้ไม่มีกาลเวลา เป็นอากาลิกธรรม ระหว่างมรรคกับผล ส่วนโลกิยธรรมนั้นเมื่อเราปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันต้องคอยเวลา เช่นอย่างเราทำกุศลธรรม เราตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมเราสร้างกุศลลงไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพอทำกุศลวันนี้ ตอนสายจะต้องได้รับผลทันทีหรือทำบุญวันนี้พรุ่งนี้ต้องได้รับผล ไม่ใช่อย่างนั้น บุญที่เป็นโลกียธรรมนั้นบางทีต้องคอยนานกว่านี้ ต้องคอยนานกว่านี้บางทีต้องไปรับถึงชาติหน้าก็มี บางทีชาตินี้ไม่ได้รับหรอก ช่วงชีวิตของคนทำความดี จนตายบางทีคนยังไม่เห็นเลย ต่อเมื่อตายไปแล้วสัก100 ปี คนถึงจะเห็นความดีก็มีอยู่ อันนี้เป็นโลกียธรรม ต้องคอยเวลา เราคิดดูกว่าเราจะสร้างอนุสาวรีย์ให้กับบรรพบุรุษของเราได้ใช้เวลานานเท่าไหร่ เราเพิ่งมาสร้างอนุสาวรีย์ให้กับพระบาทสมเด็จ พระนเรศวรมหาราช เราเพิ่งมาสร้างอนุสาวรีย์ให้กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เราเพิ่งมานึกถึงในจันหนวดเขี้ยวแห่งบ้านบางระจันเมื่อต้นปีนี้เอง เพิ่งได้อนุสาวรีย์เมื่อต้นปีนี้เองซึ่งในจันหนวดเขี้ยวพร้อมด้วยลูกบ้านบางระจันตายไปตั้งกี่ร้อยปีแล้ว เราเพิ่งสร้างอนุสาวรีย์ให้ ความดีของคนอื่นๆก็เหมือนกัน ถ้าเป็นโลกิยธรรมแล้วต้องคอยกาลเวลาบางทีต้องนาน ฉะนั้นบางคนไม่เข้าใจเนี่ยก็ใจร้อน บ่นอยู่นั่นแหละทำดีไม่ได้ดีทำดีแล้วเขาไม่เห็นบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่เข้าใจ อย่าไปบ่น ใครเขาจะเห็นหรือไม่เห็นไม่สำคัญสำคัญอยู่ตรงที่ว่าทำความดีเอาไว้ก็แล้วกัน และผลแห่งกรรมดีนั้นมันก็จะปรากฏเกิดขึ้นเองตามกาลตามเวลาซึ่งต้องคอย โลกียธรรมทั้งปวงต้องคอยทั้งนั้น เว้นแต่โลกุตตรธรรมเท่านั้นล่ะไม่ต้องคอย พอมรรคเกิดผลก็เกิดทันที เราไม่ต้องไปคอยเวลา เนี่ยเป็นอากาลิโกหรือเป็นอากาลิกธรรม เพราะว่ามรรคผลนั้นเกิดติดต่อกัน ถ้าเป็นมรรควิถีของทันธาภิญญาบุคคลก็เพิ่มบริกรรมขึ้นไป คือเมื่อจิตขึ้นสู่มโนทวาราวัชนะแล้วก็เป็นบริกรรมแล้วจึงเป็นอุปจาระอนุโลมโคตรภูแล้วจึงเป็นมรรคมรรคจิตเกิดขณะหนึ่งแล้วจึงเป็นผล มรรคนี้จะไม่เกิดหลายครั้งจะเกิดครั้งเดียวเท่านั้นขณะเดียวเท่านั้นชั่ววูบเดียวเท่านั้นตัดกิเลสแล้วจึงเป็นผลแล้วต่อไปจะไม่เกิดอีก มีบางท่านทำกรรมฐานแล้วเข้าใจว่ามันเกิดบ่อยๆอาการอย่างนี้ ซึ่งก็ใช้วิธีด้นเดาเอาว่าคงจะเป็นมรรคเกิดขึ้นลักละมังเราได้ผ่านญาณแล้ว ได้ข้ามพ้นแห่งโคตรของความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็นอริยบุคคลแล้ว ซึ่งอาการแห่งความรู้สึกของจิต ลักษณะเนี่ย ผู้ที่ทำกรรมฐานนั้น จะทราบ คล้ายๆกับว่า ตกลงมาจากที่สูงสูงก็มีชั่ววูบหนึ่ง แล้วก็หายไป แล้วก็เกิดความสว่างไสวเกิดความสุขขึ้นมาหลังจากเกิดอารมณ์เช่นนั้นก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะนี่มรรคจิตคงจะเกิดแล้วแล้วเราคงได้บรรลุแล้ว หลายคนดีใจอย่างนี้ว่าฉันได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว อาจารย์สอนก็เลยบอกว่าผ่านแล้วล่ะผ่านญาณ16แล้วไอ้คำว่าผ่านญาณ16แล้วเนี่ยหมายถึงว่าเป็นอริยบุคคลแล้วนะ แต่คนคนนั้นปฏิบัติอีกก็มีอย่างนี้อีก หลายครั้งเกิดความรู้สึกอย่างนี้ซึ่งนั่นไม่ใช่มรรค ถ้าอาการวูบอย่างนั้นเป็นตัวมรรคจิต มรรคจิตเกิดขึ้นขณะเดียว เกิดขึ้นขณะเดียวถ้าผู้เป็นโสดาบันก็เกิดขณะหนึ่งก็บรรลุถึงโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ถ้าผู้นั้นบรรลุถึงสกทาคาสกทาคามิมรรคจะเกิดเพียงขณะเดียวแล้วสกทาคามิผลและจิตจึงเกิดต่อไป มรรคจิตตัวนี้จะไม่เกิดอีกแม้จะไปเข้าสู่สมาบัติวิถีมรรคจิตก็ไม่มี จะไม่มีมรรคจิตเกิด ถึงจะเป็นอนาคาเป็นพระอรหันต์ก็เป็นอย่างนี้ เพียงขณะเดียวเท่านั้นแล้วก็สู่ผลจิต เป็นอากาลิกธรรมเป็นอากาลิโก